เนี่ย
ตื่นเต้นแสดงว่าต้องมีอะไรสารภาพก่อนไหม
ไม่เจอพี่นานไง
อ๋อ
ห้าสี่สามเอาวันนี้มาร่วมงานค่ะสัปดาห์
ตกใจ
ค่ะก็วันนี้มาร่วมงาน
เอาวันนี้มาร่วมงาน
Sivanna ซึ่งเขา X กับ eveandboy นะคะ ก็คือเขามีคอลเลกชันใหม่ๆ น่ารักเพียบๆเลยนะเพียบๆเลย เพียบเลยค่ะ แล้วก็มีวางจำหน่ายที่ eveandboy ทุกสาขาด้วย ยังไงก็ฝาก อุดหนุน แล้วก็ฝากติดตามสำหรับใครที่เป็นแฟนเครื่องสำอางเนี่ยจริงๆมีสีใหม่ มีคอลเลกชันใหม่ที่น่ารักมาก แล้วก็เข้ากับผิวคนไทยอย่างมากเลยค่ะ
อ่ะบรรยากาศในงานเป็นไงบ้างเห็นเมื่อกี้บอกตื่นเต้นกลัวแบบว่า
ตื่นเต้นเพราะว่าไม่ค่อยได้มาอยู่ในมอด้วย
<laughs>
แล้วเราก็แบบเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเชียร์เราไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้มันเป็นเหมือนกันแบบว่า เอ้ยช้อปปิ้งเป็นผู้โชคดีเราได้มาดูมินิคอนเสิร์ตเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตื่นเต้นว่า เออจะมีใครคิดถึงเราอยากฟังเสียงเราอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นไงบ้าง
ก็ได้โชว์ไปเลยสองเพลง
ใช่แล้วเขาก็วีกันอยู่ว่าไหนบอกมินิคอนเสิร์ตได้ร้องสองเพลง
เออรู้สึกไงบ้างพอเราร้องไปคนก็สามารถร้องตามเราได้
ดีใจคือจริงๆมันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบเราภูมิใจในฐานะศิลปินอะเนาะถ้ามีคนที่แบบมารอฟังเราร้องเพลงอะไรเงี้ยนอกจากผลงานด้านการแสดงแล้วอะไรเงี้ย
อืมอย่างเคล็ดลับการแต่งหน้าของเรามันเป็นยังไงบ้าง
อืม
ที่จริงบางเน้นธรรมชาติอยู่แล้วค่ะเน้นแบบปัดแก้มทาปากอุ้ยเหมือนอะไรเหมือนอะไร
อุ้ยปางอย่าตกใจสิ ปางดูตกใจ
หมายถึงวันธรรมดาไงแต่วันนี้ก็คือเขาบอกให้มาออกงานแบบอยู่บนสรวงสวรรค์เราก็ต้องจัดเต็มนิด
เอาหวานขโมยสาย
ก็เป็น
นึง
เออ
นางฟ้านางสวรรค์
ก็เป็นชุดนางฟ้า
ใช
มา
จ่ริงๆเวลาออกข้างนอกเราเน้นส่วนไหนมากที่สุดที่
ก็เลยแต่ง
ต้องแบบว่าต้องมี
มันต้องขาดไม่ได้
ทาปากแล้วเราจะดูสดใสขึ้นมาทันทีค่ะ
เออ
อืม
มีเทคนิคไหมคะมีเทคนิคค่ะ
เทคนิคทาเข้าไปค่ะหลายๆสี
เขาชอบแบบผสมผสมใช่ไหม
ใช่เป็นคนชอบผสมไปเยอะๆเยอะๆมีไว้แล้วมันอุ่นใจรู้สึกปากซีดแล้วเราหยิบขึ้นมา
เออ
เอออย่างผู้หญิงบางคนบอกเขาต้องเน้นคิ้วหรือเน้นอะไรเรา
เน้นปากของหนูเพราะว่าคิ้วหนูโอเคหนู
จบอยู่แล้ว
ใช่
อืมอืม
เน้นปากดีกว่าเพราะไม่งั้นหน้าซีดมาก
อืม
เออเรื่องผิวเรื่องอะไรต้องเน้นด้วย
ก็คืออย่างที่บางบอกถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะแบบแต่งน้อยๆไปเลยแล้วทาปากปัดแก้มอะไรอย่างงี้สดใส
อืม แล้วอย่างเวลาต้องออกเดทกับโอบอย่างเงี้ยเราต้องเน้นส่วนไหน
อืม
ออกเดท
เออมันต้องโทนไหน
ถ้าออกเดทเราก็ต้องสวยขึ้นมาอีก step หนึ่งเราต้องมีการแบบเน้นที่ดวงตาเพราะเราจะได้สบตาเขาปิ๊งปิ๊ง
เออ
เขาชอบสีอะไร
ปิ๊งปิ๊ง
หรือว่าเขาชอบเรา
<laughs> เออ
เขาไม่ได้ชอบข้าวสารวันหน้าเขาชอบเรา
เออ
โอ้
เลิศเกินมองบนเลย
อันนี้อันนี้อันนี้บอกอันนี้อันนี้บอกหรืออวด
มองเลย
ชัดเลย
คะ
จึงมา
เออแล้วอบเขาชอบแบบเวลาแต่งหน้าเขามีคอมเมนต์อะไรกับเราบ้างไหม
ที่จริงเขาไม่ได้คอมเมนต์อะไรเยอะเขาก็จะแต่งยังไงก็ได้
เออ
เขา
ใช่ไม่แต่งก็ได้
เขาก็บอกว่าสวยอยู่ดี
ก็สวยดี
จริงๆเขาจริงๆเขาเขาเขาเคยเจอเราหน้าสดบ่อยไหม
อุ้ยทุกวันเวลาจริงๆอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่หน้าสดไม่ได้แต่งหน้าเท่าไหร่
แสดงว่าเราก็กล้าเผยผิวกับเขาอยู่แล้ว
โอ้โห คำถาม
กล้าเผยผิว
คำถามสะเทือนใจ
ก็คือตัดเป็นมีมได้เลยว่า ladiiprang มันอกมันใจมาก
เออ เออ
จริงๆเรามีความกังวลไหมด้วยความที่เราต้องไปไหนกับแฟนเราเราต้องหน้าสดไหมหรือว่าจะต้องมีคิ้วต้องเติม
คือบางว่าเขาเห็นปางในร่างหน้าสดเยอะมากๆจนเราไม่ได้กังวลอะไรเท่าไหร่
อืมแต่อย่างหลายคนมาถามว่าหน้าสดอย่างปางต้องทำยังไงบ้างถึงรอดเพราะบางคนคือสดแล้วไม่รอด
นอนเยอะๆวันที่หนูนอนน้อยหนูก็ไม่รอดเหมือนกันเป็นแพนด้าเหมือนกันค่ะ
เนาะ เออ
เออ
อืม แต่ใดแล้วผู้หญิงก็ต้องแต่งหน้าเนาะเวลาออกข้างนอก
ใช่จริงๆแล้วสุดท้ายดูแลตัวเองนิดๆหน่อยๆเอาที่แบบว่าเราแบบสะดวกสบายด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบปัดแก้มนิดนึงทาปากนิดนึงน่ารักแหละ
ค่ะ
อืมอ่ะวาเลนไทน์เป็นไงบ้าง
วาเลนไทน์มีเวลาแป๊บเดียวใช่เพราะว่าทำงานด้วยแล้วก็มาเจอกันตอนกลางคืนใช่
อืม
ทานข้าวง่ายเขาให้ของขวัญอะไร
ปีนี้คุณ
ๆเขาให้ของขวัญเป็นเอารูปฟิล์มที่เขาถ่ายเองเอาไปทำเป็นแบบเป็นปริ้นออกมาเป็น canvas
กุหลาบพิเศษไหมครับกุหลาบอะไรพิเศษไหม
อืม
ปีนี้ไม่มีดอกกุหลาบค่ะ
เพราะปีที่แล้วต่อไปแล้ว
เออ
ใช่
ตอบไปแล้วเลโก้ไปแล้วเนาะ
หมดมุกแล้วไม่มีอะไร
เออ
เออ
จะต่อแล้วนะคะ
ปารู้สึกยังไงกับการที่เขาทำ handmade ในทุกๆปี
คือใช่ส่วนใหญ่ของขวัญที่ปังได้รับจากโอบจะเป็นอะไรที่แบบมีชิ้นเดียวเขาอยากให้อะไรแบบนั้นมากกว่า
รู้สึกเขาเป็นคนแบบรู้รู้สึกว่าเขาเป็นคนครีเอทีฟนะเวลาแบบได้รับอะไรมาบ่อยๆแบบนี้
เตียเขินสิ ใช่เขาก็พยายามแบบหาอะไรที่มันจะแบบ รู้สึกว่ามันมาจากความตั้งใจของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เออ แล้วมันคาดเดาได้ไหมมันคาดเดาได้ไหมว่าจะเป็นอะไร
คาดเดาได้นิดหน่อยเพราะเขาถามหนูว่าตั้งแต่ถ่ายรูปฟิล์มมาชอบรูปไหนมากที่สุด
แล้วตอบได้ไหม
แล้วหนูก็ตอบไปอะไรอย่าง
เออแล้วก็เลยคิดว่า
ว่า
อ่า
เขาน่าจะเป็นสิ่งนั้นแหละเนาะ
แต่พอมาก็เลยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
เออแล้วจริงๆมันมีรูปที่เรา
อะไรอย่างเงี้ย
โอเคไหมหรือว่าบางรูปก็น่าจะเปลี่ยนนะหรือว่ายังไง
<laughs> ไม่ก็เลยเลือกรูปที่หน้าสดไป
อื
เพราะรู้สึกว่าเอออันเนี้ยน่ารักดีเพราะว่าทุกทีที่เขาถ่ายเรามันจะเป็นแบบฟังก์ชันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออรูปนี้ก็น่าประทับใจดีตรงที่แบบมันไม่ได้แต่งหน้า
ม
หนึ่งปีแล้วในสถานะ ใหม่ตอนนั้นยังจีบจีบกันอยู่เนาะปีนี้มันสถานะใหม่มันแบบว่าริ้วกราวขึ้นมายังไงกว่าเดิมบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในฐานะแฟนน่ะ
ที่จริงก็
เออ
ใช่
วาเลนไทน์แรกใช่ไหมที่เรียกว่าแฟน
เออ
วาเลนไทน์แรกที่เรียกว่าแฟน
เอ
เอ
ค่ะ
อพาดหัวให้หนึ่ง
อชอบไหม ชอบไหม ได้เรียกเต็มปากเต็มคำแล้วมันชอบไหม
เออมันฟินยังไงมันฟินยังไงสำหรับเรา
มันก็ดีใจเพราะว่าก็มีแต่คนลุ้นว่าเออเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็คือมันก็เป็นการคุยกันสองคนมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้อยากจะแบบทำให้มันแบบโอ้โหอลังการหรือต้องมีวันสำคัญวัน
จ้ะ
anniversary อะไรขนาดนั้นเพราะจริงๆก็มีโอกาสได้เจอได้ใช้เวลาด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว
จริงๆพอเรียกแฟนยังเขินอยู่ไหม
อืม
คือไม่ค่อยเรียกว่าแฟนเท่าไหร่จริงไม่ได้บอกว่าโอ๊ยนี่แฟนนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แต่ลองซ้อมเรียกสิคะ
คุณแฟนดูอยู่ปะคะ
เออ
กระบาล
ชอบชอบที่เดินบ้านจี้ ฉัน
จริงพอแล้วค่ะ
ไม่เพราะว่านอกจากวาเลนไทน์หนึ่งปีที่เป็นแฟนแต่ว่าไอคลิปไวรัลที่เราร้องเพลงคู่กันด้วยเพลงรัก
อ๋อใช
เออ
อ่ะ
่ก็เลยอันนั้นก็แบบไม่ได้ตั้งใจแต่กลายเป็นว่าก็ใกล้วันวาเลนไทน์พอดีคนก็เลยคิดว่าเออตั้งใจเอาอันนี้มาแบบเป็นวันวาเลนไทน์แต่พอดีมีงานพอดีค่ะร้องเพลงวันวาเลนไทน์แล้ว
เออ เออ อืม
อืม
ก็เป็นเพลงที่ปังเลือกพอดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้คือมันร้องมาจากไหนร้องมาจากใจหรือว่า
Inner
ก็ลองคือปางอะชอบเพลงนี้อยู่แล้วก็เลยชวนเขาร้องเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วมันเป็นยังไง feel moment inner
มันกังวลไหมหรือว่ามันรู้สึกว่าแค่มองหน้าเขาแล้วก็ร้องได้เลย
มันกังวลมันร้องยากค่ะ
ใช่ใช่ไอตอนซ้อมแล้วมันยากมาก
มันกังวลมันร้องยากแต่ว่าเออ
ใช่มันเป็นไงต่อ
เขาก็นั่นแหละค่ะเขาก็ให้กำลังใจอยู่บอกว่าทำได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมรู้สึกไงมันพอดีเป็น moment ตรงกับวาเลนไทน์เลยทุกคนก็อินไปกับ
เออก็รู้สึกดีใจค่ะจริงๆการร้องเพลงเป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้วแล้วเขาก็กำลังเหมือนแบบมีความฝันใกล้ๆกันเนาะพอได้มาทำชิ้นงานอะไรอย่างงี้ด้วยกันมาเลยรู้สึกแบบเออสนุกดีแล้วก็เป็นเหมือนแบบ เป็นคือวาเลนไทน์สำหรับคนอื่นอาจจะแบบไปกินข้าวไปเดทไปอะไรกันของเราไปนั่งร้องเพลงกันมันก็น่ารัก
อ่า
เออ
ดี
อืม
อะไรคนบอกว่าคู่เราหวานไม่แคร์คนโสดเลยค่ะ
แคร์บ้างไหม
ไม่แคร์อยู่แล้ว
ดู
อยากแสดงความรักให้คนโสดได้เห็นว่าความรักดีๆยังมีอยู่บนโลกใบนี้
ชอบ เออ นี
เอ
ค่ะ
อเป็นตัวอ่ย่าง
ใช่
ไอ้จริงหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับโอบ
อันนี้เหมือนคำถามแบบกำลังจะอะไรเลยเนาะเหมือนหนู
อ้าวก็เผื่อ
หรือว่าจะอะไรกัน
อ่ะหรือเราจะตอบเผื่อไปไหมล่ะ
เออ
เราจะตอบเผื่อ
ตอบ
แล้วเราตอบเผื่อ
ไหม
มีสิทธิ์ตอบเผื่อ
ไว้เลย
ถ้าหนูจะรู้แนวทางงั้นหนูจะตอบเผื่อ
มีสิทธิ์ตอบเผื่อ
เออ
เลย
เอาว่าสิ้นสิ้นปีนี้ค่ะพี่พี่ขาอะไรเงี้ย
เธอมีสิทธิ์ช็อตพวกฉัน
เออ รู้สึกยังไงบ้างหนึ่งปีที่ผ่านมาดีค่ะก็เสมอต้นเสมอปลายเขาเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่
อืมมันต่างกันมาจากการเป็นแฟนจากเมื่อก่อนเขาจีบเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นแฟน
เออ
ที่จริงไม่ต่างเลยค่ะเหมือนเดิมก็คือยังแบบยังตั้งใจทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมแล้วก็พยายามหาเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
เออ เออแล้วชอบแบบที่เหมือนเดิมหรือว่าต้องแบบว่าทวีความแบบว่า
จีบไปเรื่อยๆเออ
คลั่งรักไปเรื่อยๆอุ้ย
ทุกวันนี้ก็ยังจีบกันอยู่เลย
เขาจีบไปอยู่เหรอคะ
จีบหนูก็จีบเขาบ้างบางที
เออ
เออ
หนูจีบเขายังไงอยากรู้เพราะว่าปกติเราจะ
เขาจีเออเขาจีบเรา
เออเขาจะจีบเรา
ไม่น่าเปิดทางให้
อ่ะลองสมมติ
ไหนลองดู
อ่ะแต่เราจีบหนูจีบเขายังไงหนูจีบเขายังไง
สมมติสมมติพี่ผมยาวคนนั้นเป็นโอบ
โอ้โห
สมมติพี่ผมยาวคนนั้นเป็นโอบสมมติ
โอ้โหโอบไม่มิดแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ผมยาก
โอบไม่มิดแล้วเนี่ย
ลองดูลองดู
เวลาจีบเขาจีบไงเพราะเราไม่ค่อยเห็น moment ที่ปางจะเป็น
เออยังไง เวลาปางจีบผู้ชายจีบไงคะ
เวลาหนูจีบผู้ชายหนูก็จะบอกว่าคิดถึงฉันไหม
เออ
อุ้ย
แล้วเขาตอบว่า
คิดถึงสิ
เออ
เออ
แล้วหน้าเขาเป็นยังไงสีหน้าเขา
แล้วหนูก็จะไม่พอใจหนูก็จะบอกว่าคิดถึงสิคือมากแค่ไหน
เออ
คือต้องมีการแอลทุกวันอย่างนี้เหรอ
หนูแอลเขาทุกวันอะ
มันถึงกับต้องเปิดแบบหาดูใน Google เลยไหมพี่ปาล์มแบบว่าคำคมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ต้องมีคำคมมุกเสี่ยวอะไรเงี้ย
เออมุกเสี่ยวอะไรเงี้ย
ไม่มีไม่มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้แบบอยากให้เขาบอกคิดถึงบอกรักทุกวันเลย
ดู
เขาบอกทุกวันไหมอบบอกทุกวันไหม
เลิศ
ทุกวันสิเพราะหนูถามทุกวันไง
อ๋อ อ๋อหนูต้องการคำตอบอ๋อคล้ายๆคนอื่นเขาสวัสดีตอนเช้าเรา
เออ
แบบรักฉันไหมคิดถึงฉันไหมเขาก็เลยต้องบอกหนูทุกวันไง
แล้วฉันไหม เออ
เออ ก็เรียกว่ายังยังรู้สึกแบบเขินกันอยู่ตลอดเวลาเวลา
ใช่ก็เลยแบบได้มี moment อะไรอย่างนี้ตลอด
เออเขาตอบเธอว่าคิดถึงหนูนะอะไรอย่างงี้เรียกหนูเรียก
เรียกหมดมีหลายอย่างใช่แล้วแต่วันไหนอยากเป็นอะไร
เรียกเตง หรอ โอ้ เป็นอะไรบ่อยสุดตอนนี้
หนู
โอ้
คิดถึงหนูไหมซึ่งเราอายุเยอะกว่าเขาสามปี
เรื่องอะไรที่
ซึ่งก็ไม่แคร์
ใช่
ไม่แคร์
เรื่องอะไรที่คบกันมาปีหนึ่งเราเซอร์ไพรส์มากว่าเอ้ยโอบไม่น่าจะมีมุมนี้แต่ว่าเฮ้ยเราได้เจออะไร
ที่จริงปังรู้สึกว่าเขาจริงจังแล้วก็โตมากกว่าอายุเขา
อืม
หมายถึงว่าเราอายุเยอะกว่าเขาใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออเขาจะเด็กกว่าเราหรืออะไรเงี้ยหมายถึงว่าในวุฒิภาวะหรือว่าการทำงานร่วมกันหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่เคยทะเลาะกันเลยใช่
จ้ะ จ้ะเป็นหัวหน้าครอบครัวได้เลย
โอ้
เอาเลยเหรอ
นี่ยิ่งกว่าชี้นำอีก
ได้เลยนะได้
ใช่ไหมใช่ไหม
จริงไปว่าฝั่งนี้เขาตัวนี้หนักเลยนะ
เลยไหม
ไอ้ที่อย่างอย่างเขาจริงจังอ่ะเขาเคยแบบ
เขาจริงจังเขาจริงจังค่ะ
เออ
เขาพูดถึงแบบว่าวางอนาคตแผนอะไรอย่างเงี้ยไหม
เขาไม่ได้วางไม่ได้พูดถึงว่าอนาคตกับเราจะเป็นยังไงแต่ว่าเขาวางอนาคตตัวเองหมายถึงว่ากับครอบครัวเขาเขาอยากซื้อบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอนาคตเขาก็มีเราอยู่ในนั้นด้วย
อืม
ก็ต้องไปถามเขาดู
โอ้คำถามชี้นำมาก
อ่ะจริงๆเขาบอกว่าเขาอยากแต่งเมื่อไหร่เขาวางวางไว้
ไม่มีไม่มีคุยเรื่องแต่งงานค่ะ
แต่เขาเคยบอกเราบอกเราไหมล่ะว่าอนาคตเขาอยากแต่งงานเมื่อไหร่
เอออนาคตก็ต้องมีวางแผนที่สามสิบนู่นนี่นั่นสามเอ็ด
ไม่มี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 มีแต่ตอนนี้เขาตั้งใจจะซื้อบ้านให้ครอบครัวเขา
อืม อืม
แล้วก็มองว่าเป็นบ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นเรือนหอเราได้ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวดูไซส์ก่อนมาได้ไหม
เออ
<laughs> ครอบครัวเขาก็หลายคนอยู่เหมือนกัน
เออ
อืมอ่ะเขาทำเรื่องเนาะกับเรื่องที่ ที่หลายคนบอกว่าที่บอกว่าเออ เอ็ม วี ใหม่ของโต้งอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันช่างมาเหมาะเจาะเหมือนเราเหมือนเรื่องเราเลย
อ่า ก็ที่จริงหนูก็ไม่รู้จะตอบยังไงถ้าถามว่า คิดว่าเขาพูดถึงหนูไหมหรืออะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ใช่
จริงๆอ่ะมันก็แอบคิดว่าการเป็นศิลปินเขาก็สามารถที่จะเขียนเรื่องไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาหรือว่าเป็นเรื่องของคนอื่นที่เขาได้ยินมาหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่เคยเกิดขึ้นแล้วอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกในปัจจุบันเขาก็ได้จริงๆมันก็ตอบยากเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออแต่ว่าหนูก็เห็นแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็เลยรู้สึกว่าให้คนเราแบบไปโฟกัสที่ชิ้นงานของเขาดีกว่าว่าเขาก็ตั้งใจทำออกมาเนาะคือหนูเป็นศิลปินหนูก็รู้แหละว่า กว่าเพลงเพลงหนึ่งมันจะออกมามันไม่ง่ายมันต้องถูกผ่านกระบวนการอะไรหลายอย่างแล้วถ้าวันหนึ่งเขาเลือกที่จะใช้ก้อนความรู้สึกเนี้ยเขียนขึ้นมาเป็นเพลงขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่าว่าเขาอยากจะ อยากจะบอกความรู้สึกก้อนนี้แหละซึ่ง <coughs> ปังก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องแย่อะไรมันไม่มีใครเสียหายจากจากจากเพลงนี้ที่เขาเขียนมาเลย
แสดง แสดงว่าปางมีโอกาสได้ดูแล้ว
หนูมีโอกาสได้ดูใช่ค่ะจริงๆหนูก็ติดตามผลงานเขาทุกชิ้นอยู่แล้ว
แต่ว่า ในแต่ละฉากบางฉากมันก็เป็นสิ่งที่
คิดได้
แบบรีมายอ่า
เราคุ้นเคยกับสิ่งที่มัน ประสบการณ์ของเขาและของเราเออตรงนี้ฟังรู้สึก
ใช่ปังก็ที่จริงปังดูแล้วปังรู้สึกยินดีมากกว่าหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้ามันมาจาก story ของปรางจริงๆนะอันนี้ปังก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าต้องไปถามเขาอีกทีแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันมาจากเรื่องราว
อืมอืมอืม
ก้อนความรู้สึกที่เขาเคยรู้สึกกับปางจริงๆอะปางก็รู้สึกยินดีที่เขาอยากหยิบความรู้สึกดีๆตรงนั้นน่ะกลับขึ้นมาเขียนเข้าใจไหมคะคืออย่างที่บอกอะค่ะความรู้สึกมันอาจจะแบบจบไปแล้วเขาก็แค่อยากหยิบก้อนความรู้สึกเนี้ยขึ้นมาเหมือนตอนที่หนูเขียนเพลงนิทานความรักเหมือนกันหนูก็พูดเสมอว่าความรู้สึกนี้ของหนูเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะถึงแม้มันจะไม่ประสบความสำเร็จแต่หนูแค่อยากหยิบความรู้สึกเนี้ยขึ้นมาถ่ายทอดเป็นเพลงเป็นศิลปะชิ้นหนึ่งก็แค่นั้นเอง
ก้อนนั้น อืมแล้วป้ารู้สึกไงบ้างคนโยงมาว่าเขาเกิด
ใช่เพราะว่า
moment ที่ที่ขอโทษจริงๆระลึกถึงความรักเก่าเหมือนน่าจะหวนอันเนี้ยตรงนี้เรามองยังไง
อ่า คือหนูอะแบบอย่างที่บอกหนูไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกค่ะแต่ว่าไม่อยากให้เกิดกระแสดราม่าในสิ่งที่เขาตั้งใจทำมากกว่าเออเขาตั้งใจให้มันออกมาสวยงามนะในความคิดหนูอะเออแล้วก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดดราม่าขึ้นหรอกเพียงแต่ว่าอะไรหลายอย่างมันพอมันไม่ชัดเจนก็คนก็จะคาดเดาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เราได้เห็นกระแสคนโยงไหมว่า
เห็นเห็นค่ะ
ว่าแบบว่าจะหวนคิดถึงรักเก่าอะไรขนาดเนี้ย
เออซึ่งจริงๆก็นั่นแหละค่ะเขาอาจจะอยากถ่ายทอดความรู้สึกของคนที่เราบางทีเราก็อาจจะคิดถึงเรื่องเก่าๆในชีวิตก็ได้ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบตั้งใจมาเพื่อบอกปางหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้แต่อาจจะแค่แบบรู้สึกว่าเออความรู้สึกเนี้ยน่าจะแบบไปทัชชิ่งใครหลายๆคนที่เป็นแฟนเพลงเขาก็ได้นะกับความรู้สึกที่เราแบบคิดถึงเรื่องราวดีๆในอดีตหรืออะไรแบบนี้
อืม อืมอืม
อาจจะให้เราก็ได้
ใช่จริงๆอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ก็คือแบบอย่างที่บอกค่ะเราว่าไปไปโฟกัสในสิ่งที่เขาตั้งใจดีกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเออการร้องการแต่งเมโลดี้อะไรขึ้นมาซึ่งมันไพเราะนะคะ
อืม
อ่า
สำหรับ
ปางรู้สึกไงคำที่ว่าเขียนเพลงนี้มาเพื่อให้ปาง เพราะในบางข่าวมันจะเขียนอย่างนั้นอืม
รู้สึกยังไงหรอเออ อย่างที่หนูบอกหนูคงตอบอย่างอื่นไม่ได้นอกจากถ้าเขาเขียนถึงหนูจริงๆหนูรู้สึกยินดีนะคะที่เขายังมีความรู้สึก อยากหยิบความรู้สึกที่เกี่ยวกับเราขึ้นมาเขียนใช่ซึ่งเขาเขียน
ตอนนั้น
อืม
ออกมาดีเขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้เขียนเพื่อให้มันเกิดกระแสดราม่าอะไรสำหรับปางนะปางว่ามันเขาก็เขียนถึงมุมมองความรักในส่วนของเขาที่มันก็ยังสวยงาม
อืม อืมอืม
อืม
ส่วนของปางงานเพลงอะไรเออจะไปยังไงต่อลูก
อ่ะแล้วงานเพลงของเราล่ะครับปราง
ก็ตอนนี้ยังเป็นศิลปินอิสระอยู่ค่ะแต่ว่า ก็กำลังอยู่ในช่วงพูดคุยว่าสุดท้ายเราจะไปลงเอยที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวรอติดตาม
จะอิสระนานแค่ไหน
หรือจริงๆเราอยากจะไปอยู่ค่ายเดียวกับเขา
เออ เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้
เอออัน อันจริงๆมีเขามีจีบไหมพี่จีบมีจีบจีบไหมคะ
ใครคะโอบนิธิหรืออะไรคะ
พี่จิ๊บจีบ
พี่
อ๋อ
ค่ะไม่ใช่
จิ๊บพี่จิ๊บ
นึกว่าจะถามทั้งโอบโอบนิธิจีบ
อันนั้นเขาจีบอยู่แล้วคนนั้นนะ
คนอะไรวะปวดแทน
ทุกวัน
โอ้โห
โอ้ยปวดตลอดอะเราอะ
พี่จิ๊บเริ่มพีค ได้
อ่ะผู้ใหญ่ค่าย
มีพูดมีพูดคุยหลายที่เลยค่ะ
เออ
อ่า
จริงๆเราอยากทำซิงเกิลคู่กันไหมเพราะด้วยความที่พอร้องเพลงด้วยกันแล้วคน
มันอินมันได
ชื่นชมใน moment
โอ้โห
้
เออ
อยากทำอยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสบางดีใจเสมอที่บางจะได้ร่วมงานกับเขา ไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่าง The Mask ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบมีงานคู่ก็ดีใจ ถ้าวันหนึ่งได้แบบมีโอกาสได้มีซิงเกิลคู่กันจริงๆ ก็คงเป็นเรื่องที่ดีมาก
ไม่งั้นพี่ถามสมมติถ้าต้องมีซิงเกิลคู่กันมันจะเอา moment ไหนมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงของเราแต่ละคนก็เอาประสบการณ์ของตัวเองมาแต่ง
ๆ ใช
ถ้าตอนนี้มันหวาน่มากอ่ะ
ก็ อาจจะเป็นเรื่องที่หนูชอบถามเขาว่าคิดถึงฉันไหมทุกวัน
เวอร์
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
เออ
มันจะเขินมั้ยถ้าจะต้องร้องกันแบบเป็นเพลงของเรา
มันจะเขินอยู่เหมือนกันใช่
เออ คิดถึงหนูไหมชอบหนูเปล่า
คิดถึงหนูไหมชอบหนูไหม
อ่ะ
แป๊บนึง
แต่ง
เออ
จากเพลงช้ากลายเป็นเพลงนี้นี่เลยคิดถึงหนูไหม
เนื้อแล้วแต่งเนื้อ
เออ
อ่ะแต่ว่างานเพลงก็คือยังไปต่อหลายคนตกใจ
ยังไปต่อแน่นอนค่ะไม่คือเป็นการหมดสัญญาจากค่ายเก่าด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างให้เราเรียนรู้ในในวงการเพลงเนาะเหมือนปางก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็
เออ
เออเราปางก็เลยรู้สึกว่าปางอยากแบบเออเปิดโลกกว้างกว่านี้อยากลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยก็เราพอออกมาเป็นศิลปินอิสระตอนเนี้ยก็รู้สึกว่ามีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องโฟกัสหมายถึงว่าโอ้โห ยากเหมือนกันค่ะแต่ว่าถามว่าพูดคุยกับค่ายอื่นอีกไหมก็มีพูดคุยด้วย
อืม
มันจะภายในปีนี้ไหมครับเป็นเรื่องเป็นราว
ภายในปีนี้ค่ะภายใน
อืมแต่เมื่อกี้ปางยังกังวลในความเป็นนักร้องอยู่
ใช
มัน่ มันยังไงมันมันลดลด
คือ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ อย่างตอนนี้ก็คือพอเราไม่มีค่ายเพลงเราเป็นศิลปินอิสระปางก็มากับผู้จัดการแค่คนเดียวอะไรเงี้ย
เอ่อ
มันทำให้เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ได้มีใครช่วยดูแลเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ปกติก็จะมีทีมที่เขาคอย support เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตรงนี้มันต้องพัฒนา skill การเป็นนักร้องเรายังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็เรียนร้องเพลงอยู่ยังเรียนร้องเพลงอยู่ด้วยค่ะ เรียนร้องเพลงเรียน performance แล้วก็บวกกับเออคุยกับทีมทำเพลงไปด้วยหมายถึงว่าทำไปก่อนแต่ยังไม่ได้เข้าค่ายไหนอะไร
อืมแสดงว่าซิงเกิลคู่อาจอาจจะได้ยินเร็วๆนี้
ก็ถ้ามีค่ายไหนสนใจ อ๋อเขามีค่ายแล้วเนาะเขามีค่ายแล้ว
เหลือแต่เรานะ
แต่เขามีแต่เขามีเรานะ
อ่ะ เขามีค่ายแล้วเขาก็มีเราด้วย
เออ
เออโอเค
โอเคค่
จบ
ทุกคนจบค่ะเลิกค่ะ
ะ ชนะตั้งแต่ต้นชนะตั้งแต่ต้นยันจบ
ชนะแล้ว
สมแล้วค่ะอยู่ในงานส่งสวรรค์
เรามาชนะแล้วค่ะ